นั่นแหละ
สบายดีเจ้ มาสู่เจ้สิไปเล่นนาหว้าเนาะ เพิ่นลงมาเลี้ยงงัวอยู่เดิ่นพี่น้อง อยู่แคมห้วยพี้
แม่น
สิพาไปเล่นบ้านนาหว้าเจ้ ไปบ่
ไปเลยเฮ้ย หมู่มาชวนก็ต้องไปแต่ว่า
ไปเล่นนำเจ้าแม่นางนอน เจ้าแม่นางนอนให้ไปเล่น ไปซะ คันสิไปนะ
ไป
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแขกตอนสวย มื้อนี้บ่มีเวียก มันแดด เลยสิไปหาเลาะเล่นพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ดำไฮ่ดำนาพี่
อุ้ย เบิ่งในนาง นางเฮ็ดอันนี้มายืนใกล้ๆ นางแน่นี่ นี่
ไม่ได้สั้น บ่ได้ฮู้จักว่าสิถ่ายเอาสั้น ซั้นก็บ่ได้สวัสดีสวัสดีแล้วเนาะ
นี่ดี นี่ถ่ายนะ
โน่น จากสิถ่ายก็บ่บอกเนาะ
สบายดีค่ะ
สบายดี มาพ้อหมู่กันนะวะ
สบายดีค่ะ ทุกผู้ทุกคนค่ะ
นั่นสวยเด้อค่ะ มาสิแวะเอาไม้กวาดนำนางนี่ไม้หนึ่ง พอดีไม้กวาดในน้าน่ะมุ่นแหละพี่น้องจ้า ให้เธอเฮ็ดให้อันหนึ่ง
แต่หน้าน่ะก็ดี ผู้งามก็ดี
นะ
หน้าตางามๆ ก็ไม่เปิด
เอามาใส่เบิ่งดู คุณแม่กับคุณลูกนี่นะ ไผงามกว่ากันนี่นะ
จะสู้คุณแม่ได้หรือ
คุณแม่นี่โนนนะคะน่ะ จ้า อันนี้คุณลูก
งามกว่า
ซ้ำรุ่นลูกจ้า
คุณแม่ยิ่งสวยเป็นนางเอกหมอลำเลี้ยงนะจ๊ะ หรือว่าเป็นตัวตลกค่ะ
อ้าว เสียงเราดีเด้อ ลำแข่งกันมาดูคุณลูกกับคุณแม่นี่
คุณลูกลำบ่เป็นเด้อจ้า
อ้าว
แม่ยังบ่ทันได้สอนให้จ้า
สอนนะคุณแม่ สอนเป็นบ่คะ
บ่เป็นจ้ะ
อ้าว สอนที่เดินแบบนะคุณแม่
แม่ก็
คุณแม่นี่แคทวอล์กมีค่ะ คุณแม่
คุณแม่สวยขนาดนี้ลูกจะไปสู้ได้หรือ
อ้าว คุณลูกก็สวยไปอีกโหมดหนึ่ง
สวยที่ไหน
ใส่ผ้าถุง ส่วนคุณแม่ก็สวยแบบฮิปปี้นะคะ <laughs> เลิศเลอเปอร์เซอร์เบิดคู่ค่ะ เบิ่งนางสิเฮ็ดจ้องเลย
จ้า มาดูสัตว์เลยค่ะ
เปิดหน้านั่น ผู้งามนั่น
เปิดทำไมคะ
บ่เปิดก็ซ่าง คนสวยอยู่แล้วเขาฮู้อยู่
จ้า
เบิ่งเธอสานแนวตีแมงวัน ฮู้ สิตาย
อันนี้เขาว่าบ่แม่นแนวตีแมงวันเด้อ
อีหยังซะเฮ้ย บอกกูแน่ กูปลึก
ปึกแค่ไหน
สวยนะคะ เลิศ
หน้าเหมือนเธอจะไปปึกหรือ
ปึกจ้า สลัดแต่เรื่องอื่น
ปึกกะซ่างมีผัวฝรั่ง
อ้าว เธอรู้ได้ไงว่าฉันมีผัวฝรั่ง
อ้าว อีปึกมีผัวฝรั่ง
อ๋อ ฉันไม่ทันมุกเธอเลย
จ้า
โพดว่านางหัวใสหัวดี ไม่ทันนางเลยนะคะ
จ้า
ถ้าเปิดหน้ามันก็จะงามคือ
เจ้โนน ทำไมไปนั่งดูอย่างนั้น
เจ๊โนนคิดถึงผู้ชายอยู่ที่บ้านที่เถียงนาน้อยนะ
เออ คิดถึงจริงๆ เหรอเจ๊
เจ๊โนนรู้จักเขามาตั้งนานแล้ว
แม่น
บ่เจ้ ฮู้จักเขาอีหลีนี่
เออ ก็ฮู้จักเลยซุมนั่นน่ะนะ
อ้าว เธอฮู้จักด้วยเหตุใดนี่นะ
ก็ฮู้จักแหละ เที่ยวไปหากันอยู่
ว้า
จ้า เธอจะไปมองข้ามเจ๊โหนนนะจ๊ะ
เที่ยวไปหากันวะ
เออ
ชุมพอฝนบ่ตก มึงโทษมันโลดอัน คุณลูกคะ โทษคุณแม่โลด เที่ยวไปหากันอยู่
จะโทษคุณแม่ทำไม
เอามันแรงก็พอมัน
แรงก็ไม่เป็นไร ปานีไม่ ความสุขไม่ปรานีใคร จะตกก็ตก ไม่จะตกก็เรื่องของผล
อ้าว ก็โทษเจ้น่ะสิ
โทษทำไม ความสุขของแม่
อ้าว แม่มาร
มันก็ไม่ได้มาทาง ไม่ได้ไปทำที่ทาง
อ้าว คุณแม่มาเดินแคทวอล์กหน่อยสิคะ กว้างบ่ขวางเนี่ย เดินสวยๆ ให้เขาเบิ่งแน่ เดินนางงามเดินแนวใดคุณแม่
มันก็บ่เคยเป็นนี่แหละ ของว่าเคยแต่ดำไฮ่ดำนาเนาะ
อ้าว แคทวอล์กก็สิบ่เคยบ่ นี่คือเฒ่าแก่เด้อ เฒ่าแก่ต่ำ เฮ้ย สีพรไปใส่
สิพรไปนำบักพลอยแล้วจ้า
ทำไมเธอไม่บอกว่าฉันจะมา
จะให้ฉันบอกได้ไง เขาไปตั้งแต่สันยังไม่ได้ตื่นนอน
เออ เขาไปแต่เดิกแต่ดื่นเนาะ เอาคือพื้นอีแหละ
โอ้ย มันบ่เป็นนี่แหละ เฮ็ดบ่เป็น
ตีนสิ้นนะ เอานะเด้อคุณแม่เด้อ คุณลูกเด้อ
จ้า ไม่เป็นไรค่ะ
เออ คือเขียนแนวคุณ ก็แอบไปเจอประเทศไทยเฮ็ดนา
จ้า
บ่แม่นสีพรบ่นั่นน่ะ
วัน
แม่นบ่
จ้า
เอาใส่ว่าโม่งบ่จำไผบ่ได้เด้
เฮ็ดว่าหน้ากันเนาะ โอ้ย ตัวใหญ่สะเงอะอะไรกำเว้ย
คุณแม่กับคุณลูกก็คือบ่พูดบ่คุยกัน ยับเข้ามาใกล้ๆ แน่
เนาะ คุณแม่ก็ยังบ่คุยเนาะ สิคุยจังใดเนาะ
ได้เนาะ ออกมา มาแล้วปุ๊บเลยให้คุยปั๊บโลด
มีลีลาเนี่ยโว้ย เออ เฮ็ดแบบนี้งามเด้อเฮ้ย
อย่าพามาถงมาตื่น อย่าพาเฮ็ด
สะอึกสะอื้นบ่
อย่าพามาถงมาตื่น นกเขาอย่ามาถงตามแม่ ว่าได้ตามแม่ลูก บัดของลูกไปเฮงลูกกว่าของแม่
เจ้
ได้ยินบ่ ว่าเสื้อสีส้มน่ะลงมาพี่
โพ เจนี่โน่นนะ ในหั้นน่ะมีส้มกับเหลือง
เออ
มักบ่าวเสื้อสีส้มว่ะ ให้ลงมาพี่ บ่ธรรมดานางเจ้นี่ บ่เอามานำเด้อเทื่อหน้านี่ ขายหน้าขายตามาหามักผู้บ่าวนะว่าเบิดเลย
มักแต่ว่าผู้บ่าว
อยู่ แล้วมักไหนแล้วมักกว่า จักเสียไปอยู่แต่ นวลน้ำแทงนะ นวลมะกอกให้มาอยู่ดีกว่า
ใช่แล้วบอกกันนน
คือไปเขาว่านั่นอยู่บ่เจ้
เจ๊สิบ่เว้า
อ้าว ยันว่าเห็นเจ้น่ะดำหน้าแล้วหน้ามืด แต่เขาบ่อยากเว้านำ
ไม่ดูได้ไง รู้จักกับบ่าวแอมาตั้งนาน เว้าสิ
เนาะ บ่าวแอน่ะหน้าฮ้านจะได้บ่ได้อยู่เด้อ
จ้า เจโนนคือกันนะ ฮ้านเห็นบ่าวแอโลด
นั่นแล้วมา
เห็นกัน แสดงว่าไปคือกันนะ จังเห็นกันบ่
ให้ก็ไปจังได้เห็นกันเนาะ อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ไปคือกันนั่นล่ะ
มื้อนี้น่ะสาวนิโนนมาหาทั้งทีน่ะ เลี้ยงสาวนิโนนเนี่ยเด้อ เอาหยังมาเลี้ยงก็มาเลี้ยงแน่ผู้บ่าว
โอ้ย แทนที่ผู้สาวมาสิมาเลี้ยงผู้บ่าว ให้ผู้บ่าวเลี้ยง
ผู้สาวนั่นมันบ่แม่นหน้าที่เลี้ยงเด้อค่ะ
อ้าว
มีแต่ผู้บ่าวเลี้ยง
ขนาดที่ผู้บ่าวเลี้ยงกับผู้บ่าวไปหาต่อ อันนี้ผู้สาวพูนกะล่อนกะแล่น
เล่นสเลสลาว
แต่ผู้ชายบ่เสียผู้ชายเลี้ยง โอ้ย หาต้มแกงเปื่อย
ว่าออกไปแล้วบัดนี้เจ้ เขาสิให้เธอเลี้ยง เธอพกเงินมาจักบาท คุณแม่
บ่ได้มีหยังเลย มีแต่ทั้งอุ้ม
เจ๊แขกเป็นเจ๊ใหญ่ใจสปอร์ตก็เอามา
โอ้ย
ก็ให้เจ๊
สั้นก็สั้น ฉันก็ได้ขึ้นหน้ามาเป็นเจ๊แหละเนาะ อันนี้เจ๊โนนนะคะ
ได้ขายหมูตลอด
ฮะ
เจ๊ เจ๊ เจ๊อัน
ขายหมูตลอด
โอ้ ธรรมศาสตร์ปนวาจ้า นี่น่ะโนนหม่องเห็ดปวกนั่ง เจ้าแม่นางนอนมาหาเอาแท่นี้แหละพี่น้องเอ้ย
ยัง
เห็ดละโงกเห็ดปลวก
จ้า จริงๆ
นี่ก็จะเป็นริมทาง มีรถใหญ่วิ่งอยู่
พูดจริงจ้า
โนนมาจับกล้องให้หน่อยสิ
ไปสิ หญิงโนนไม่ต้องมานั่งอยู่
จับดีๆนะคะ
บ่ทันได้ถ่ายเลยบ่ ถ่ายแล้ว
จังไปเบิ่งว่าเอาจังไงสิเจอตัวมาเอามา
เอา
จังไปหลอกเบิ่งหมู่มัน
จะไปสิคนที่รอ
เออ ก็สิไปอยู่ เจ๊แขกไปน้ำทัน
ไปขี่รถไปบ่ได้ไง
เฮ้ย
โอ้ย
โตกะเฮ้ย
มันคันเจ๊แขกบริจาคน้ำมันใส่ทางก็สิขี่รถ
ว้าว อันโตกะเปิดหมู่ออกได้เฮ้ย คือสิล่อ
สวย พูด
เออ คือสิผิดนะคะ สวย ลืม ลืม
พอเปิดปะคะ
เปิดอะไรคะ จะมาเปิด
นึกว่าหน้ากะขาวนี่เหรอ
มาจีแขกไรโต
หน้ากะขาวขาว
ไปด่าค่ะโอ้ย
ผู้บ่ได้ปวดหมวกกันแหละ เตียงแหลดำนา หน้าดำหน้ากำ
โอ้ย ไผสิบ่ดำนา เกิดมาเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา
บ่ได้ปกบ่ได้เป๊กหยังเฮ้ย
ฮู้อยู่ว่าเธอน่ะมันสวย
ลางเทื่อน่ะกะเสื้อก็บ่นุ่ง
โอ้ย เธอ
เมื่อย
ฉันบ่คะ สิจกเงินให้ก่อนเด้อว่าฉันสวย ฉันยังบ่ได้มีผู้ใดว่าย่องฉันว่าฉันสวย
จ้า ให้ฮู้จักแน่นั้นแล้ว คันมีคนย่องก็ให้แน่
โอ้ย บ่มีแบงค์ย่อย
โอ้ย แบงค์พันก็เอารถสิทอนให้ 900
บ่ มันถ้าบอกบ่แม่น 2,000 ผู้บ่นี่นะ
2,000 ก็เอา
คุณนาย
2,000 จะเอาไปทำไม ถ้าไม่ 11,000 จะจุกบัตรเติมเงิน
อ้าว เขาขายในบัตรมันมี 10,000 สิขายเกินก็บ่ผิดบ่
10,000 ก็เอาไม่เป็นไรค่ะ
นี่นี่นี่ อันนี้นะ 2,000 เด้อนี่เด้อ บ่แม่นว่าอันนั้นดอกว่าซั่น
2,000 ดอนบ่ 2,000 ลาว
2,000 ลาว
นางบ่จุกหยังเฮ้ย
นางสวยยังบ่เคยเห็นว่าบ่าวแขกสวยจักเทื่อ
ขนาดนางย่องว่าสวยป่านนี้ยังใส่ 2,000 ยังขนาดบ่มีผู้ย่อง
บ่เอาบอกเงิน 2,000 น่ะ บ่เอา
โอ้ย ก็เอาเบิดได้แล้ว เอา 2,000 มาก่อน จะเอา 10,000 นำหลัง
เขาว่าดอก สั่งคน เขาหมิ่นเงินน้อย
ไม่ใช่ค่ะ จะเอา 2,000 ไปก่อน แล้วเอา 10,000 ที่หลังค่ะ
นั่นนั่นบ่
จ้า
ย่องเทื่อเดียวอยากได้ 12,000 เลยวะ
จ้า ไม่เป็นไรค่ะ ยิ่งแขกอย่างดีค่ะ
ฉันน่ะคนมักย่องนะคะ
จ้า ฉันรู้ค่ะ
ฉันจะเอาอันนี้ อันนี้แล้วจะเพิ่มให้
อันนี้ไม่ต้องเอาตังค์ให้นะ จะให้ไปฟรีๆ นี่ไง
ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
ซ้อมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าเพิ่นสิบ่เอาเงิน <laughs> เฮ็ดก็เอาเครือเฮ็ด โอ้ย เมื่อเกิด เมื่อกวดมื้อเดียวก็หักหมด
จะได้จังกล้าว่าเนาะยิง
มันบ่ดี ยางติดรถนี่ไปถืกแดดมันก็เปื่อย
จะได้จังกล้าว่าของฉัน
อ้าว ยางติดรถถืกแดดมันสิอยู่ได้
ฉันไว้ ฉันเฮ็ดให้มันอยู่ซื่อๆ เวลาฉันก็เฮ็ดให้มันดีๆ
บ่
ทั้งแน่เขาเว้านั่น โตบ่เคยเฮ็ดหยัง
พูดได้ หญิง
ฉันน่ะเบาบาง
บอบบางเหมือนเธอตายหนอนแดก
ยัดแต่มือดำมือกำ เขาแล้วเขาบ่ได้ย้านอิหยังน่ะ เขาก็ยังงาม
เจ๊โน่นเพิ่งมาทำไมไปเข้าข้างคนอื่น
ไม่เข้ายังไง มีผู้ชายอยู่ตั้งแต่นัดกันมาตั้งนานกับบ่าวแอ
พูด เห็นผู้บ่าวแหละบ่ได้ธรรมดา ลืม สั่งเจ้
ลืมแต่ว่า
มานำกันบ่ให้ขี่รถเมือให้ย่าง
ให้ย่างกะย่างนะ มานำกันกะบ่เป็นตาสะแตกผู้เอามากะ
เอ้า สั่งกล้าเว้าเนาะ รถซื้อเท่าใด น้ำมันราคาเท่าใด
เฮ้ย
นี่โน่นน่ะมีแต่ลงทุน
เพิ่นบืนห้วยบืนห้องเองก็บ่ได้ลงนะเฮ้ย
ในนี่โน่นลงทุนซื่อๆ นะ สีได้นางแขกได้จ้า เวลาเห็นผีแสบผู้ชายก็ยันนางโนนลงไป นางแขกก็เอา
เพิ่นบืนห้วยบืนห้องเองก็นั่งตดโป้อยู่เองก็บ่ได้ลง
ที่สามเด้อค่ะ ถ้าจะเอาไปเลิศ พี่น้อง สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้เนาะ สิไปก้นจิล่อนำนั่นเจ้าแม่นางนอน
จ้า
ถ้าเบิ่งคลิปสองพี่น้องจ้า
จ้า
ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง
บ่าวแขก
บ่าวแขก แล้วก็เจ้โนน แล้วก็ลูกสาวเพิ่นนำนะคะ เจ้าแม่นางนอนค่ะ วันนี้ทำไมตื่นเช้าอะคะ
ไม่ตื่นเช้าได้ไง วันนี้จะลุกแต่เช้า ตากลแมงจิหล่อ
ฉายาว่าเจ้าแม่นางนอนต้องตื่นสวยนะคะ
ดีมาก เธอมาหาสันเห็นนะ
ขอบคุณค่ะ อันยังบ่ปิดบ่เจ๊